ผมให้คุยกี่บ้านล่ะ
มีกดร้อยห้าสิบกดเจ็ดมา
เขาไม่ต้องนะ
กดห้าร้อย
ครับ
แม่งกอง แม่งกองหยอกขึ้นร้านเนาะอืม
ครับแม่งฟ้องเลย ฟ้องดูนะ
ดูถ้ามันไหลลงตรงนู้นมันก็ถือว่าไม่ติดได้ติดต้นยางนั่นนู้นไปเดี๋ยว ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับ เฮ้ยขึ้นแล้วครับ นี่บังเมฆสยาม
น้องหมานุ่นรออ้อมอะไรลูก
นั่นเลยไปกับใหม่นั่นเลยโดนนั่นไง
ยึดเข้าไปอะไรเนี่ย
เออ
อะไรยุ่งเลย
ไม่อันนั้นจะจัดเลยนี่นะ ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับบังฟัดได้กินข้าวแล้วนะครับ หิวยังครับ
นั่นเลยโดนกับใหม่นั่นเลย
เออ
มื้อเที่ยง
ดูหน้าซีดไปแล้วครับ <laughs> มื้อเที่ยงนี้ไก่ต้มครับบังฟัด
ไก่ต้มครับไก่ต้ม จัดเหล้าทั้งสองชามละ
นี่สั่งนี่ไม่ไป ไม่ไม่ทางงู
ตอนเย็นนี่ต้นใหญ่นะครับบังฟัด
เย็นต้นใหญ่เลย
โอ้ย ดอกเช้าไม้ฟืนครับมาตั้งแต่เก้า สามโมงเช้านะ มี บ่ายโมงนะครับบังฟัดยังไม่ได้กินข้าวเลยครับ
เจ็บไปแล้วแบบนี้
เอาแต่อีเถอะไหมอยู่
มาเจอแล้ว
เจอเพิ่มเลยได้
ไม่แล้ว
ไอ้นู่นเจอเองไงแต่เขาเจอให้เดี๋ยวมาที่
เดี๋ยวไอ้เราก็วันเลย
มันมาที่มาที่ว่างมาที่ อ๋อ ลื่นลื่น ต้องลากไปเรื่อยๆนู่นเลย
ไม่แล้วก็บอกไปดูดูดูหน้าโค
มัน
ก็รถรถ ขึ้นขึ้นมาโต๊ะขึ้นมารถได้ไปเลย
นวลดินนี่ดินดวนบนใต้
กินน้ำ
ไป กินข้าว
<laughs> รถขึ้นแหลกกินข้าวได้แล้ว
เรื่อยนี่ ดีมันเปิดรถติดที่สิบเอ็ดเรื่อยดิ
ย่าลาเลย
รถติดนั่นเด่นที่สิบเอ็ดเรื่อยเลย
ไหนจอบเลยจอบจอบ
จอบก่อนไหนแหละจอบ
ยี่สิบปีก็
เออ เจ ซี บี อยู่ที่ไหนแล้วอ๋อเออตั้งมาตรงนั้นนะก่อนมาเอาเพื่อได้จ่ายลาวตัวเดียวปิ้งตอนยางมาหน่อยก่อน มาดูพี่เมฆต่อครับ พี่เมฆโดนลาก ตั้งจานตำๆนี่ตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย บังชาติเอาจานลงเลย
จานลงเลย จานจาน
จานรถนั้นเอาลงเลย เออมานั่นแหละ
เอาว่าลอยมัน
อ่า ให้บังชาติหลัก
นี่กำลังจะไปดูอาบน้ำนะ
นั้นจำพยายามนาม
เราบังคับหัวหลังหรือเปล่า
นี่เมฆเหยียบไม่ได้เลยนี่เหยียบเอ็มซีถึงมันจะตีถ่ายลงมานี่
ครับ
ต้องให้รถนูหลากอย่างเดียวนี่
ต้องให้รถเอามีลากมันเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ
อืม
คุณนัวต้องลาก
มัน
ไม่ต้องนัวเลย
นี่ต้องแต่งไหมเราแต่งมันแข้งไปดูนี่
ไม่สูงอันนี้เนาะ
อืม นี่มันแข้งแล้วป่ะนี่เลยดิน
จบเลยเม็ดเวลาเลยแต่แบบยังมกกว่าเด็กจบเลย
จบไม่มัน ไอ้บังหวัด
เดี๋ยว เดี๋ยวโนบังคับ
เรื่องร้านอยู่นี่เลย ตั้งแต่นั้น
<laughs>
อะไรย่างมาจากทิ้งนี่
เออไป นั่นแต่เมฆไม่เหยียบเมฆไม่ต้องเหยียบแรงๆมันตีถ่าย
ไม่ต้องแรงแหละไม่เลยเลย
เมฆอย่าเหยียบแรง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จม
ๆบังไปเลยไปเลยให้มันอยู่หน้าโคกดู เมฆอย่าเหยียบไม่หรอกพี่มันมันไซมานี่ ไปไหนไหน เออได้น้องไม่เตือน
เหยียบใหม่ดีกว่าเดี๋ยวไว้อัน
อืม ไม่ต้องย้อนเลย ไปแล้วครับดูพี่เมฆ <laughs> โอ้ อ่าสบายสบายครับ
ฮะ มันเลยมันกวาดลงมาดิ
มันต้องลองใหม่
อดุลเราครับ
<laughs> บังฟัดได้กินข้าวแล้วครับรถขึ้นแล้ว <laughs> เออ เดี๋ยวช่วงบ่าย สู้กันต่อครับ
ตัวต่อครับ
อ่าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อ่าบังฟัดกดไลค์หน่อยครับโอ้โห ลองดูครับขึ้นไม่ขึ้นโอ้โหกอง พักโอ้เชือกขาดครับ มีสิทธิ์ขึ้นนี่ เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ รถหยัดหยัดแท็ก ให้บังชาติหลักพ่อให้บังชาติหลักพ่อ โอ้อันตรายครับ ขึ้นมาครับ หลักวัวแล้วมานี่ก่อนหลักวัวแล้วมานี่ก่อน ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาเชือก โอนเอา พกมันไหมล่ะหลักหลักแล้วมานี่ หลักว่าแล้วอ่ะมันขึ้นแล้วมานี่ก่อนนี่ วนออกเลย นิดเดียวเลยเหรอ
ตั้งตั้งกันนั่นได้ไหม ฮะ มาตั้ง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 กันดึงหัวขึ้นมานี่วะ กดยกขึ้นเลย ตั้งตั้งกันเลย
ดึงหัวมันตะกี้นี่
แจกออกก็แจกแจก
ต้องเปลี่ยนเส้นทางไหมครับ บังฟัดเหนื่อยแล้วครับเที่ยงแล้วครับจะบ่ายโมงแล้วบังฟัดไม่ได้กินข้าวเลยครับวันนี้ดู งานมันเล่นเอาซะแล้วครับ
ครับ
เออจักเลยแจก
งานไม่ใช่เหนื่อยดีแต่ว่าเหนื่อยกับรถ
เออ เหนื่อยกับรถครับงานไม่ได้เหนื่อยครับดูถนนครับทางทางเข้าครับ
หลับไป ไม่ได้เดี๋ยวเราไปด่าหลอกลากไป อยากกันไปเนี่ยคลิปเดียวมาบ้างนี่
ฮะ
โอ้เนี่ยกันมา
ผมจองคลิป
เราตกลงคลิปไป ลืมเทคอะไรกันแหละ
อ่าอ่าได้ได้
พอพอบางคนเทคเทคเลย
โอเค
จะกินดูอีหลาย
เออ
เวลานี้ในห้องเกมหลายลักกี้
<laughs> มาชม <laughs> ทีมงานบังฟัดนะครับ บังชาติกำลังขับอยู่นะครับ นี่ เจ้าแก่ไม่ใส่เสื้อนะครับ <laughs> ทีมงานนี้จำได้ง่ายๆนะครับ
ไม่ใส่ซื้อ
ไม่ใส่เสื้อ กลางคืนก็ถอดหมดครับ
โอ้โห โอ้
<laughs> งูไร
ปาก
อ๋อ ระวังมันก็รถไถกัน
เนี่ย
<laughs>
นั่นมันบอกจานดิ
ไงมันไม่ควัด
จบที่ อันวัดเป็นนะ
เออเสียมัน
เอออันสุดเลย
ไป
เนี่ยว่ะ เห็นที่เรา
อืม เอ๋บังควัดจัดการอสรพิษไปแล้วครับ
ลากเลยลากหัวเลยจับหัวซะเลย
ขึ้นไม้เหรอ เด้นี่ตาวินเฉียก
นะ
กับตันยางกันไอ้รถไถดึงไปดีวะเหล่ากับทำทางกัน
ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอ่ะ
ต้องพารถไถขึ้นได้กันละ
อ๋อ
แต่ตั้ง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 รถไถขึ้นนี่ ไถขึ้นได้กันเลย
มันดีติดต้นยางกันนะถ้าไม่ติดต้นยางกัน ลงนู่น
นั้น ไม่ทำยัง
อืมนี่ต้องปาดดินไหมปาดในแข้งมาดินี่
มันไม่มากหรอก
ใช่ไหมใช่ไหมบังควัด
ครับ
เออ
ต้องปาด
<laughs> ถ้าไม่ปาดนี่ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
เก่งก่อนนี่มาอะไร
เออ นี่บังควัดเข้าใจงานครับ
ปาดให้ติดหนวดไปเลย
ปาดให้ติดโอ้ยติดหนวดเลยติดหญ้าข้าวเลย
ครับ ครับ
<laughs> เออ ดูรถไถจะขึ้นได้ไหมครับ
ต้องลากตายก่อนเลยนี่
อืม
ลากตายตรงนี้ก่อน ลากตายไม่ขึ้นแล้ว
ใช่หน้าไม่ขึ้น
ไม่แต่ว่าลากหัวติก ต้องลากตายก่อน นักตายอ่ะ นะ
อืม
ใส่
ไปชมกันต่อคลิปต่อไปครับ